อ่ะเก่งพี่ฟุกอันดับหนึ่งก่อน ฟุกเหรอ เป็นเด็กยังไงเหรอคะ
ตัดไม่ออก
ตอนนี้ฟุกเป็นดาราดังแล้วค่ะทุกคน อ่านี่นี่มาต้องใส่น้องนะไม่น้อง นี่เอิร์ดอีตายนี่
ทุกคนพี่ดีพี่ดีของพี่ดีที่ข่มขืน
ทุกคน <laughs>
ข่มขืนเยี่ยมหนู
อะไรเหรอ นี่ทุกคนจะเล่าให้ฟัง นี่เอียมจีไส้อยู่นี่ จุดลิลลี่กะจันกลมขึ้น เพราะว่าไม่กินไอ้จันรือจันซีเอฟเลยค่ะ ตัวยี่สิบบาทจันรือเลยค่ะ ตู้แก่ตายเอา นะฉันจะเล่าให้จะเล่าให้ฟัง
ฟังสิฟัง มึงเลิกกับแฟนเมื่อกี้เลย
มันมันนึกถึงอะไรว่าจะเล่าให้ฟังนี่
เลิกโดนบอกเลิกเฉยเลย
นึกถึงอะไรว่า จะเล่าให้ฟัง
เพิ่งเลิกกับแฟนเมื่อกี้เลยไง วู้
พี่ฟุกนะ
เนี่ยเรียกมันได้ฟิวอ่ะ
ฟุกอ่ะ เป็นเด็กน่ารักนะทุกคน เพราะว่าพี่อ่ะชอบชอบเวลาฟุกอ่ะ ไม่ใส่ไม่ใส่อะไรนะไม่ใส่ผ้าแล้วก็ใส่แต่บ็อกเซอร์อ่ะ ก็ชอบมองน้องอ่ะ น้องไม่
คิดอะไรหรือเปล่าเนี่ยพี่ขวัญขอบคุณค่ะนี่เห็นไหมเขาเปย์เราแล้วเห็นไหม
ไม่ ไม่คิดอะไรดูนะ โอ้ ขอบคุณพี่ขวัญด้วยนะคะที่เปย์น้องโอ้ยน่ารักแก่ตายพี่ขวัญนี่ลูก พี่ขวัญน่ารักที่สุด
เจที่ปิดเดวพี่อาตี
เปียได้ร้านนี้
จาก ฮายาตีจากปัตตานี
อาพี่ตีขอบคุณนะคะ
ไอ
ขอบคุณภาษาอิสลามก็เรียกว่าแบบ
อ่า
ขอขอบคุณภาษาอิสลามพูดว่าไงคะทุกคน พูดว่าพูดว่าขอบคุณภาษาอิสลาม
นี่พี่ซิริพี่ซิริ
ไป เอาให้ขอบคุณพี่สิริด้วยนะคะสิริ
พี่ซิริงานดีมาก
งานงานดีอะไรอ่ะ
พี่ซิริเป็นทอม
โอ้ยพี่สิริหนูชอบพี่สิริมากเลยค่ะพี่สิริสนใจหนูไหมคะ
ฮายา ฮายาฮาซา
พี่ตอนนั้นได้แล้วลูกพี
ยาซากันเราหูเหรอพูดไม่ถูก
เอาเดี๋ยวฉันพูดให้ฟังค่ะ
น้องสมายน้องสมายมาเปย์ค่ะน้องสมายบัตเตอร์ฟลาย
สมายอีโง่ออกไปอีควายเปกูทำไมอีดอกกูหาเองได้อีโง่ควายออกไปเลย
พี่สาวหนูค่ะ
อ๋อพี่สาวมึงเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่ะมึงเปมาเยอะๆเลย
อังเปาค่ะ โมโมโม โมโมที่มึงลงไปนะ พี่ซุปตาขอบคุณค่ะ
ไล่ต่อไอจีอ่าไล่ต่อไอจีเรา
ในตอนจีไม่ได้ค่ะเดี๋ยวเขาคอนไลท์อ่ะแบนแบน
เมนคืออะไรเรา
วิธีทำอ่ะแบนคืออะไร
เมนคืออะไรเธอ
คือ เดี๋ยวบินนั่น
เราอีบินแล้ว เธอเราอีบินแล้ว
เดี๋ยวดิมาสิ
ทุกคนไม่โง่จริงๆนะคะ นี่เมนดังนกเออ
ใช่
อีง
ค่ะใช่ค่ะ
อีเนี่ยมันโง่ไกโจโง่ตลอดอีควายเนี่ยอีโง่อีดอกไม่รู้เรื่องอะไรจบปหนึ่ง
เออใช่ค่ะ